เดี๋ยวเรามาดู ที่นอนนวดไฟฟ้านะครับ ตัวนี้เป็นแบบนอนนะครับ ตัวนี้มันก็จะมีโหมดให้เราเล่นนะครับ นวดได้ทั้งตัวเฉพาะที่อะไรพวกนี้นวดได้นะครับ แล้วก็ จะมีฮีตเตอร์ปิดนะครับ แล้วก็มีระบบสั่นนะครับ ตัวนี้เราเปิดแล้วมันก็จะ วิ่งขึ้นอย่างเงี้ยครับ วิ่งขึ้นไปตาม ไปตาม ไปตามเบาะเขานะครับ จะเป็นแบบลักษณะนี้นะครับ ถ้า ถ้าเรากดตัวนี้มันจะเป็นระบบสั่นเนี่ยครับ ตรงนี้เขาก็จะสั่น นะครับ เนี่ยครับ เขาจะสั่นละนะครับ เป็นงี้ เนี่ยครับเขาจะสั่น ดูมือผมนะครับเนี่ย เขาจะสั่นนะครับ ตัวนี้ระบบสั่น นะครับ นี่ปิด ถ้าเราจะเลือกเฉพาะที่นะครับ เราก็ นะครับ เดี๋ยวเราลองเลือกเฉพาะที่เนี่ยครับ เราเลือกเฉพาะที่แล้วนะครับ อ่า เราชอบตรงไหนเราก็เลือกเอานะครับ สมมติเรา เดี๋ยวนะครับ มันไม่โฟกัส ถ้าเราอยาก ให้มันนวดข้างล่าง เราก็กด กดลงมาจนจนที่เราพอใจนะครับ เนี่ยครับ กดมาเรื่อยๆ พอเราพอใจตรงนี้ปุ๊บ เราปล่อยนะครับ เขาก็จะนวดอยู่ใน เนี่ยครับ เขาจะนวดอยู่ในบริเวณ ที่เราเลือกนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ นะครับ สภาพก็โอเคนะครับ อาจจะมีเลอะบ้าง เลอะสกปรกบ้างนิดๆหน่อยๆนะครับ เอาไปซักแห้งได้ครับ นะครับ นะครับ ประมาณนี้นะครับ